เทคนิคการเลือกผู้เช่าบ้านหรือคอนโดครับ สำหรับคนที่กำลังปล่อยบ้านเช่าหรือว่าปล่อยคอนโดเนาะก็จะเจอข่าวเช่น ผู้เช่าอยู่แล้ว ขโมยข้าวของ ผู้เช่าอยู่แล้วทำลายข้าวของ ผู้เช่าอยู่แล้วขยะท่วมนะครับ หรือไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟ อย่างนี้ปัญหาอย่างนี้เจอบ่อยมากนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ เวลาที่เราจะเลือกผู้เช่า ส่วนใหญ่ก็จะโพสต์หาผู้เช่าในกลุ่มต่างๆนะครับ ใครที่สนใจเขาก็จะทักมานะครับ พอทักมาเราก็จะดู Facebook เขานะครับส่อง Facebook เขาส่องไลน์เขานะครับ ทุกช่องทางที่เราสามารถส่องได้ว่าเขาทำงานอะไรนะครับ แล้วก็ หน้าตาโหงวเฮ้งอย่างไรนะครับ ทัศนคติในการพิมพ์ในการโพสต์ต่างๆ บางคนด่าคนนั้นด่าคนนี้อย่างนี้ หรือว่าหัวรุนแรงอย่างเงี้ยคือทางเราจะไม่เลือกนะครับ และก็เป็นพี่ๆที่อาชีพสีเทา เก็บเงินกู้หรือเกี่ยวกับแอปต่างๆ อย่างนี้เราจะไม่เลือกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออาชีพที่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง เช่น รับเหมาก่อสร้าง พี่ๆรับเหมาก่อสร้าง บางทีเราก็จะไม่เลือกนะ เพราะว่าเคยเจอปัญหาแล้ว เลือกไปแล้วให้เช่าแล้ว บ้านสกปรกแล้วยังเอาตู้เย็นเอาเครื่องซักเราหอบหนีอีกนะครับ และเราก็ต้องเก็บค่าประกันห้องให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เช่นอยู่บ้านผมนะครับก็คือมีโซฟา มีตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวีนะครับ ที่นอน2ห้องนอนมีแอร์มีอะไรต่างๆไมโครเวฟอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องพยายามเก็บนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเกิดเสียหายขึ้นมาอย่างเงี้ยค่าเช่าอย่างเดียวมันไม่พออยู่แล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลักๆเลยนะครับก็คือต้องดูเวลาเขาทักมาต้องเข้าไปส่องว่าคนคนนี้โหงวเฮ้งอย่างไร เวลาคุยกับเราเนี่ยไว้ใจเชื่อถือเขาได้ไหมนะครับ หน้าตาหรือว่าต่างๆนะก็เราก็ดูคนเอานะครับ และที่สำคัญก็คือถ้าสมมุติว่ามีความเป็นหัวรุนแรงนะครับ เช่นพิมพ์ในเฟซในไลน์หัวรุนแรงด่าคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยก็พยายามหลีกเลี่ยงไว้ก่อนครับ เอาไว้เป็น choice หลังๆ ที่จะปล่อยเช่าให้นะครับ อันนี้ก็นำสาระเทคนิคดีๆมานะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อบางท่านที่เพิ่งจะซื้อบ้านซื้อคอนโดมาปล่อยเช่าแล้วก็ปล่อยด้วยตัวเองไม่ได้ให้นายหน้านะครับ อย่างนี้เราก็จะปลอดภัยเบื้องต้นครับ